ไอ้นั่นนะ นี่ลองมีดอยู่ไหน คือมีด มันตัวนี้เนี่ยมัน
อัน ห้องจะออกมาแม่ยานกันเดินมาก่อน
นี่ดูครับ กินมังคุด ลูกแรกในชีวิต ด้วยฝีมือของคุณปู่
โอ้ให้กินนี่ด้วยอ่ะ
เอาให้หมดนะครับหมดนะครับขอบคุณครับก่อน
กิน
หมดนะครับลูกหมดนะครับลูก
ไม่ร้อง
แกะกินเทละเม็ดก็ได้
ลองชิมดูมันจะเจ็บใจ
เลียก่อนก็ได้ลูก
โอ้ตั้ง
อย่าเป็นทำเป็นคนแบบนั้นกิน
นะเห็นไหม
ฮอดใจล่ะ
เนี่ย
เพิ่นกั้นห้องแล้วแม่
ชิมก่อนชิมก่อน
กั้นห้อง
แต่นะเอาลิ้นแตะก่อน
ไปด้านใด
ใส่หน้าต่างแล้ว ใส่หน้าต่างกั้นห้องแล้วก็
นั่งสี
เร็ว
ร้านเสริมสวยเพิ่นมันเป็น 3.5 คูณ
เนี่ยกิน
แม่บอกว่า
3.5
โอ้ยทำไมมันจะ
เอาลิ้นแตะลูก
หนูว่า
เป็น
กันเกาไม่
มันเอาเจาะ
เดี๋ยวมันจะ
ได้นะลูก
มันแคบไป
เดี๋ยวจะ
แคบหนูว่านะ
มันแคบหลาย
อยากมา
ห้องนอนไปไว้ตรงกลางบ้านหมองนั่นเลย
วิตามินซีนั่นแหละลูก
ว้าย
บ้านเธอไปห้องเดียวกันล่ะเพียงแต่ว่ามันอยู่ห้อง
ทำไม คนมันก็โอ้ย
แล้วเอ้ยสิกั้นห้องไปได้
เดี๋ยวก็โดนเพื่อนแกล้ง
ลูกนี้ไม่หมดอีก10ลูกครับ
อีก
เอา ขันโมเบิดมัน
ไม่มีข้อแม้แม่นถ้ากินลูกนี้บ่ได้นี่
เกี่ยวกับประตูหมายถึงประตูห้องนอนอ่ะ
เป็นชิ้นที่คุณปู่ปาดให้ด้วย
เดี๋ยว
ห้องพี่มันเลื่อนได้
พ่อบอกเลยถ้าชิ้นนี้ไม่หมดลูกนี้ไม่หมดอีก10ลูก
ห้องติดร้านเสริมสวยน่ะ
ลูกนี้คุณปู่ปาดให้
ขอบไปใส่ทั้งฝุ่น
พ่อเนี่ยคุณปู่ยังไม่เคยปาดให้เลยนะลูก
มันอันนี้มันกันแคบหลายมันอึดอัดแม่
เดี๋ยวกินกิน
เออมัน
ว่า
กินนะ
อึดอัดเวลาไปถ่า
อึดอัดไปนั่งแขกไปนั่ง
อ่ะแม่ไม่ดูแล้วแม่ดูแล้วกัน
โปร่งโล่งสบายแล้วมันสบายใจ
กันเกาทุกคนรอนะ
กิน
อันนี้ห้อง
ลูก
ไหนสิเฮ็ดเคาน์เตอร์ไอ้
ถ้าหนูรักแม่หนูก็ต้อง
นับ1 ถึง 3
โต๊ะไหนสิอันนี้มีเตียงสระผมไหนสิมีโซฟานั่งถ่าแล้วก็มีตู้โชว์
แม่บอกแล้วว่าเห็นไหมล่ะ
ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้
ไอ้เครื่องผลิตภัณฑ์พวกสบู่พวก
เป็นบ้านนี้ยังต่างๆ
แม่บอกแล้วว่า
1
ไอ้สีผมอย่างแบบนี้นะแม่แล้วก็มี
ถ้ากันเกาไม่กินกับแม่ตอนแรกเขาก็จะโดนบังคับแบบนี้แม่
ไอ้รูป
โว้ยทำไมจะเป็น
ไอ้แคตตาล็อกที่ว่าให้เบิ่งทรงผมนั่นทรง
2
นี่หยังแบบนั้น แล้วก็มีหนังสือหยังให้ลูกค้าอ่านแก้เซ็งแก้เบื่อแน่นั่งขางสินะ
จังแล้วมันจังแม่
เพิ่นว่าสิติดแอร์เพิ่นให้ของแอร์นะบัดนี้ก็เลยกลายเป็นว่า
ถือว่าเริ่มแล้วถือว่าเริ่มแล้ว หยุดนับก่อนถือว่าเริ่มแล้ว
แคบ หนูว่ามันแคบเลยน่ะ 3.5 คูณ
จับมากินทีละชิ้นก็ได้ลูก
โอ้ยมันก็แคบแล้วเนาะสา
กินอยากเคี้ยวหมดเลยก็ได้
มันต้องเป็นห้องเครื่อง
มันจะเป็นกลีบๆนะ
อยากเคี้ยวหมดเลยก็ได้ไม่เป็นอยากเคี้ยวก็เอานี่ออกมาอยากเคี้ยวหมดเลยก็ได้
เพราะว่าห้องเครื่องเลยสิกั้นเป็นตัดผมหญิงตัดผมชายหยังก็โอเคไปนะ
แต่ความจริงกินมังคุดเขาให้เคี้ยวหมดเลยนะลูกเขาให้เคี้ยวเม็ดเลยเนี่ย แบบพ่อกินเนี่ย
กระสั้นเลยสิได้เฮ็ดหลายต่อเด้มันคือเฮ็ดทีเดียว
เอาทีละ ไอ้นั่นก็ได้
พ่อเคี้ยวเม็ดเลย
ไม่ต้องกินทีละหมด
เอาหางมันที่ลงหน่อยมัน
เพราะเม็ดมีประโยชน์
นะ
อันสอนน่ะมันใหญ่โผมันก็
ก็เลื่อนไปตรงกลางไงห้องเดียวกันนั่นล่ะเพียงแต่เธอไป
ถือเนื้อถืออัน
พ่อกินอยู่พ่อเคี้ยวเม็ด
สุด
แต่ว่าวันนี้พ่ออนุโลมให้หนูกินเฉพาะเนื้อ
กุ้งกับไปเก็บเอาเด้อบักงอน่ะ
แล้วเอ้ยสิ
อ้ำ
ครับ
กินนะ
เฮ็ดทีเดียวมันเฮ็ดไปเลย
เห็นบ่
เอา
เอาบันไดเก็บเอานี่ต้นนี่สี
ช้อนเลย นะ
นั่นล่ะ
แดง
มันไม่มีเม็ดเม็ด
คอยถึงบอก
มันไม่มีเม็ด
ก็กินเลย
แล้วว่าเอ้ย
มันเล็กมันกินได้เลยกลืนลงไป
ไม่ติดคอเลย
เคี้ยวเลยลูกเคี้ยวเลย
เลย
แก้แบบนี้มันแก้ยากเลย
เดี๋ยว โอ้
เอากินทีละเม็ดก็กิน
ก็จะสร้างก็จะว่าอีหยังหลายเทื่อแหละ
กินเลย เดี๋ยว อย่าต้องให้บังคับนี่แหละโตแล้วโอ้
อืม
แต่ว่ามันเกรงใจเพิ่นผู้เดียวกัน
อร่อยจังเลยเอาอ้าปากแล้วก็มอง
โอ้ย
ตลอดชีวิต
กล้อง
เดี๋ยวจะ
ได้
ฝีมือคุณปู่เนี่ย
มากินมังคุดอีกนะมันมีปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะเนี่ย
คุณปู่สาทำให้ลูกกินเลยคน
เดี๋ยว
อ้ำเลยแล้วก็กลืนลง
เก่งแล้ว
กินนี่กิน
ไป
เอาเริ่มนับใหม่นะ1
เดี๋ยวกินกินกิน
เริ่มนับใหม่แล้ว
แม่บังคับ
เข้าปากเลย
อ้ำเลย
ไม่บังคับครับ
ยาขมขมยังกินนี่มันไม่ได้ขมอะไรเลยแล้วมันจะ
แมน
หนู
มันหวาน
ตกลงดินนะ
ก็คิดว่า
นะมันหวาน
เนี่ย
กันเกาก็คิดว่ามันเป็น
สอง
เป็น
ยา
พ่อนี่เคี้ยวพ่อเคี้ยวเม็ดเลยเพราะเม็ดมีประโยชน์
ยาด้วยนะเนี่ยเป็นเปลือกเป็นยาด้วยนะ
อุ้ยไผ่
เปลือกเป็นยาด้วยนะ
เอาออกอะไร
ระวังห่างแตก
เนื้อมันนั่นแหละ
เนื้อมันกินได้กินได้ลูกกินได้ไม่ต้องเอาออกเลยกินหมดกินหมดกินได้หมด
เอาตัวนี้เข้าปากก่อนเนี่ย
เอาใส่ปากแล้วก็ดึงออกมา
โอ้ ฮะ
กันกาวกันกาวกันกาว
ปูมันมือเปื้อนมันไม่อยากจับ
เออ
เอากิน โอ้เคยกูคือบ่เคยเห็นแนวนี้วะ
กินเลย
ร้านจังไหนเนี่ย
กินยากันยังไง ว่ากินยากินง่ายไงลูกหมอ เร็ว
ยามันไม่เป็นแบบนี้นะยามันไม่อร่อยเลย
เมื่อไหร่กินหุงบวงชิ้นหนึ่งใส่เวลา20 นาที
เร็ว
เดี๋ยวกิน
ถ่ายคลิปไป
ๆหนึ่งสองสาม
มันไม่มีใครมีโอกาสได้กินราชาผลไม้นะลูกเนี่ย
ให้เพิ่นทำใจก่อนให้เพิ่นทำใจ
ราชินีเลยเนี่ย
ราชินีผลไม้เนี่ยทุเรียนเนี่ยไอ้มังคุดเนี่ย
อัน
เดี๋ยวปู่จะใส่ให้ใหม่
หนึ่ง
เพิ่นสิให้โซลาร์เซลล์
ค่ะ
ไอ้กลุ่มผลไม้
มันก็ดีแท้
สอง
เพิ่นก็เอิ้นแม่เข้าไป
ค่ะ
อ้ำเลย
แม่ว่า
อ้ำครับก่อนอ้ำ
เกาอ้ำ
มา
ก่อน
แล้วคิดว่ามันเป็นยาเขียวหนูก็
บ่พอซะเนาะแม่ว่า
อ้ำเลยเคี้ยวเลยลูก
กลืนลงไปเลย
แม่ก็เลยบอกพ่อว่า
เคี้ยวเลย
เพิ่นบอกว่าคันลูกมาก็ให้ลูกอยู่อย่างอิสระไปเก็บ
เร็วๆแม่จะพาไปเก็บเงาะ
เอาพอเริ่มนับใหม่ละ
อัน นั่นเด้อ
เดี๋ยวไม่เก็บก็กินให้มันเสร็จ
ให้ไปเก็บเอาอันบักอัน
เร็ว
ถ้าไม่รีบกินจะพาไปเก็บเงาะ
นั้นเก็บได้หลายปานใด แม่ว่าสิย่างไปเบิ่งพ่ออยู่
ว้ายเก่งหมด
เคี้ยวเลยลูกเคี้ยวเลยเคี้ยวเลยเคี้ยวเลย
ว้ายกูว่ามันกินเมื่อไหร่มัน
เมื่อวานนี่ก็
ไม่เคี้ยว
ก็เก่ง
ไปเก็บ
กลืนก็ได้กลืน
ตัวนี่ มันเก่ง
เคี้ยวเคี้ยว
เลย
ตัวนี่
ไปเก็บไป
เคี้ยวมันเคี้ยวเคี้ยว
อันวัด
ถ้ามันมีเม็ดเคี้ยวเลย
มันจะมัน
สองเข่งหน่อยเข่งหน่อย
หรือไม่เคี้ยวกลืนกินลงก็ได้
ก็ยังเหลืออยู่ว่าซั่น
ค่ะค่ะ
ไม่ตายไม่มีใครตายครับไม่มีใครตาย
ไปเก็บซะก่อนที่นี่ว่าเลย
กินมังคุดไม่ตายลูก
อย่าเช็ด
มันอร่อยอยู่ยังจะ
เออเอาเหลืออีกครึ่งหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่ง
ว้า
ยังไงล่ะ
เนี่ย
อร่อยไหมลูก
เอาหายใจละหน่อยเอาเว้ยเมื่อต้องหายใจละใหญ่
กินได้
กินได้เหรอ
กินได้ไม่เป็นไร
เคี้ยวเลยเคี้ยวเลยอย่าออกมา
เนื้อมันล่ะหนังเนื้อมันแหละ
มันเนื้อกับเม็ดไงลูกมันมีเนื้อกับเม็ดกินเลยเอาเข้าไป
ไปเล่าให้คุณครูฟังหน่อย
โว้ยกูคือ
เอาเข้าไปเอาเข้าไปเลย
เด้อว่าคุณครูเคยกินไหมไอ้
กลืน
โอ้ยไปกูเคยเห็นหรอกเนี่ย
มังคุดเนี่ย
เอาเข้าไปแล้วเคี้ยว
เอาแล้วเขาให้กรอกว่าผลไม้โปรดคืออะไรอ่ะ
เป็นแม่เขาตะกา เอา
บ่มี
นี่วะ
อะไร
ออกทั้งหมด เอาตะกามา
ผลไม้โปรดในชีวิตนี่คืออะไร
เอาเปรี้ยวก็รู้ว่าเปรี้ยวไงก็กินสิ ก็รีบกินสิ
กลืน
เอาถ้าเอาค่าคายมาปุ๊บ10 ลูกไม่ต้องไปไหนกันเลยวันเนี้ย
มันได้อย่างหัว
โว้ย เขาบอกเป็นเธอ
เอาบ่ว่าแล้ว คำสั่งพอคือเด็ดขาดเด้
กลืนลูกกลืนอย่าอม
เลือกเอา
เอาเสีย
โอ้ยกูก็
กลืน
เอาขอบคุณ
หายากเลยเนี่ย
กูก็10 หน่วยแล้ว
ฮะ
กลืนลงไป
โอ้ยไม่เอาเลย
เออ
จริง
ไว้
กลืน
จริงกินสิบหน่วยเลย
นางงามกินงานนางงามกินยากกว่านี้
10 หน่วยครับ
ว้า
นางงาม
คันบอ
เฮ้ย
เศร้า
กลืน
โลละ
ยังดีก็ยังดีกีฬา
ตาแก่
240ก็จะซื้อให้กิน
แว่
กลืนกันเกากลืน
ยิ้มหน่อย
กินโชว์พี่เขาหน่อยเร็วกินโชว์สิ
มังคุด ที่นี่โลละ80 บาทนะครับแต่ว่าต้องหาให้เจอนะครับตอนนี้ไม่มี
เอาสิเห็นยังสิหักแตก
เร็ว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  หรือจะให้น้องกินโชว์ก่อน
กลืนลงไปกลืนลงไป
ให้น้องกินให้ดูไหม
เต้งแกให้เรากินบ้าง
ยังมาทั้งคืนมาเดียวนี่
แกะ
กลืนเลยกลืนลงไปเลยในท้อง
กินเรื่องไหน ให้กินโชว์นะ
นับ1 ถึง 3กลืน
ว้ากูจะไปกูเลยฮะ
โอ้เอาหน้าลองชิมให้พี่ดูดิ นีน่าชิมหน่อยลูก
กลืนอย่า
คุยลูก สีสุดเนาะ
นี่น่าชิมหน่อยนี่น่าชิมหน่อยลูกนี่น่าชิมหน่อยเร็ว
นี่น่าชิมสิลูก ชิมหน่อยดูกำลังลุ้นพี่เขากินอยู่นะ
นี่น่าชิมเร็ว นี่น่าชิมหน่อยลูกนี่น่าชิมหน่อยเร็ว
แม่ แกะหน่วยใหญ่ให้
พี่กันเกา
เออ
เอาหน่วยน้อยๆ
เป็นเนี้ย
หน่วยใหญ่สองท่าน
ตำก้นแม่
ท่านไหนเห็นหน่วยใหญ่ตอนนี้
ทำไมหน่อยก็หักก็หัก
เออเอาตัวนั้นก่อนเนี่ย
ดูนี่น่าชิมครับดูนี่น่าชิมครับ
กูก็ยอมเลย
เยี่ยม
อร่อย
กลืนเยี่ยมเอาในมือเข้าไปอีก
อย่างนี้นะกินอย่างนี้กินอย่างนี้
เอาในมือเข้าไปอีกเร็วๆ
อร่อยจังเลยอร่อย
เอามันไม่มีไงลูกมันลูกเล็ก
ไม่มีเม็ดกินเลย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 
มันไม่มีเม็ดมังคุดหนัน
มันไม่มีเม็ดครับ
นี่น่าชิมหน่อยนี่น่าลูก
เม็ดมัน ก็มันอร่อย
มังคุดอินทรีย์ย่านี่ไม่มี
นี่น่าชิมหน่อย
หากินยากด้วยนะ
เขาอายอายเหรอ
บางทีมัน ลูกเดียวหน่วยเดียวมันกินลูกไปแล้วเถอะ
เอาเร็วๆกัน
พ่อก็เลยสิไม่มีโอกาสได้กินเพราะทั้งนั้นยาพักแพ็คเบิดล่ะ
เอ็นหูดาวยังบ่อัน
ยาแพ็คใส่กล่องเบิดแล้วเพราะว่าบ่ได้กินแล้วตอนนี้เพราะว่าค่าแต่น้ำลูกมันอยู่นี่ ตายละกู
อันกินลูกกิน เขียวด้วยเจ้าลูกมันจัง
ตัวนี้ดูอ่ะ
เขียวเลย
เปื้อนก็ล้าง
มันไม่เปื้อนหรอกเปื้อนก็ล้างไง
ถือเอาเนี่ยถือเอา
ถือเอา
ขอล้างมือก่อน
อ้าว
โอ้ยกูจะไม่จะเป็นลูกเนี่ย
ตัวนี้เป็นมังคุด
ทำไมหน้าไม่กินอ่ะ
ที่บ่มไว้แล้ว2 คืนนะครับ สำหรับนัดแม่ค้ามารับวันนี้ครับ
ข้าวเป็นกับข้าวที่ไอ้กล้องกับแสบน่ะมันเหิน
เอา
โอ้เจ้านานี่กู
เหินแม่นอยู่
เออบ่เฮ็ดคันเฮ็ดแบบนั้นเสียของ
ยานมันชวนพ่อมันมากินหมกมังคุดอยู่หรอ
ทุเรียนแห้งทุเรียนแห้งยากกว่านี้เดี๋ยวงวดหน้ามาทุเรียน
ทุเรียนนี่ราชาผลไม้เลยด้วยนั่น
เร็วๆรีบกินเกา
เอาลูกเร็ว
พูดถึงคนบ่มาคนกับบ่มาอีหลีเด้
โมโห มันสิ คือ
เบิ่งแม่แม่
จังได๋มันก็ต้องกินชีวิตนี่
หาเบิ่งใส่สนเนาะ
จังได๋ก็ต้องกินชีวิตนี่บ่แม่นสิมากินตอนนี้เดี๋ยว
เบิ่งเพิ่นเฮ็ด
บัดไปกิน50 ปี
กันเกาคิดว่ากันเการ้องไห้แล้วมันหล่อบ่ลูก
สิเสียดายชีวิต ฮู้แนวนี่ข่อยกินมาตั้งแต่อายุ5 ปีว่าไข่จังซี่นะ
เบิ้งสิทายหัวพ่อจ้ามันเนี่ย
เอาไห้ดินั่น
เอาให้ก็สร้างแล้ว
อุ้ยใจสน
อายหมูตัวเหรอนี่อาย
เอา
เอารีบ
หมู
มาพ่อถือแก้วพ่อถือน้ำให้
กินไม่อายเพื่อนเหรอ
นับ1 ถึง 3มันจะไม่ได้เสียดายเวลาในชีวิตลูกตอนนี้8 ปี 9 ปีเริ่มกินแล้วดีกว่าไปเริ่มหัดกินตอน50 ปี
50 ปีให้หากินบ่ได้เลย
หากินแมนครับกินบ่ได้สำเร็จแล้วมันเสียดายโอ้ยหูแนวนี้
นี่ได้หาหมู่บ้านนี่
ครับโอ้ย นี่ตัวนี้ก็ เมื่อวานนี้ครับบ่มไป
กันเก่า
เดี๋ยวแม่ค้ามารับ เอา กลืนให้หมดเลย กลืนครับกลืนกลืนกลืน มังคุดนี่ราชินีผลไม้ได้นี่ ตอนนี้30 นาทีแล้ว
เพิ่นแซ่บอยู่เด้ล่ะ
มังคุดหน่วยเดียว30 นาทีแล้ว
สิบ่ขี้ไหลบ่
พอดีอิ่ม พอดีอิ่มฮะ
น้ำตามสิบ่ขี้ไหล
ให้ก็บ่กินยาเลยเนาะ
ปกติขี้ไหล
เป็นหยังหรอ
บ่ไม่ขี่ไหลครับ
แม่นบ่
เมื่อไหร่ให้กินมะม่วงกับบ่ได้ขี่ไหล
ต้องเอาน้ำตาม
เพียงแต่มันบ่กิน ครับ
แม่มันเป็นแฝดอยู่
มันบ่กินซื่อๆนี่
กินไว้
เป็นลูกเพื่อนนี่อดตายย้อนบ่มีกิน
กินอร่อยจะตาย
มันอัน
ลูกเฮาล่ะ
เอา
มันบอกว่าโคตรกันกินน้ำตาม
ถ้าหัวมันก็ไปถือ
30
กินผล
แก๊ส
นาทีล่ะ
ไม้กันน้ำตาม
ก็หอม
เอาเลยลูก
เร็ว
มันบ่อยู่หมด
เอาเลย
กินรีบเสร็จลูก
ก็หอมอยู่
ใกล้จะหมดแล้วนะใกล้จะหมดแล้วถ้ามีคายมาปุ๊บนี่คือ10ลูกใหม่เริ่มใหม่เลยนะลูกเลือกเอา เนี่ยหนูกินเนี่ย เร็ว
อย่าเบ
เดี๋ยวพ่อจะพาไปเก็บงอเร็ว
ปาก อย่าเบปากมันบ่รอ
เร็ว
ส่วนมากเขาสิกินแต่ขนมช็อกโกแลตอหย่างนี้สั่นเนาะ
โอ้ยกินขนมเล่ขนมยังไงกิน
แนมเบิ่งโลดตัวใดมันแดงๆก็ย่างเก็บเอาย่างตัดเอา
มันไปเก็บเอาบ่มึงขุดก่อนติล่ะ
ห่วย
บ่เอานี่ก่อน
มังคุด
มังคุดบ่เก็บมังคุดเอานี่เนี่ยโหลดไปกินโหลด
บ่มันกระแจก ไปกิน
เราอยากให้ไปเก็บกับไปเก็บของเราเป็นหยังเดียวนี่
อุ๊ยอร่อย
มันก็แซ่บแล้วไปสิหากิน
เร็วครับเร็วอีกคำเดียว กลืนแล้วกินคำสุดท้ายเลย
กลืนลงไปเลยลูกอย่าให้มันอยู่
กลืนเลยแล้วก็กินคำสุดท้ายเนี่ยแล้วก็จบ
น่ะ
อย่าไปอมน้ำอย่าไปอมไว้ที่หลัง
อย่าโอมหนูกลืนลงไป
ทำแบบนั้นมันก็กลืนไม่ได้แล้ว
ไม่รู้ถ้าออกมาปุ๊บนี่ก็คือ10ลูกละเดี๋ยวพ่อขอย่าไว้ละ
กลืน
ถ้าออกมาปุ๊บนี่คือ10ลูกเริ่มใหม่เลยครับ
กลืน อย่ากินน้ำเยอะมันนวล
ไม่ เกี่ยวกับอะไรกินเข้าไปน้ำ
เออกูก็น้องไปกินดาวกินบักใหม่ก็กินน้ำน้ำคือกันกับ
ท้อง กันเกาจะ กลืนสิ
โอ้ยพวดออกมาเนี่ยแม่หักปุ๊บนี่คือ10หน่วยเลยเนี่ย
<laughs>
ถ้าพุ่งมาจากปากปุ๊บนี่คือ10ลูกเลย
พอแล้วน้ำน่ะลูก
มันก็ลงแต่น้ำแต่ละมังคุดกับว่าลง
พอแล้ว น่ะ
ทำใจเลย
อีกชิ้นเดียวเก่ง
สุดท้ายสุดท้าย2ชิ้นสุดท้ายจบเลยนี่จบเลยนี่
โอ้ยยายมันนิดเดียวแต่ลำเนื้อมันก็อยู่นั่นแหละลูกมันแกะออกจากกันไม่ได้นะ เอาอุ้มอ้ำลงไป
ไม่ต้องเอาน้ำได้ทีเนี้ย
2ชิ้นอ่ะ2ชิ้นอ่ะ
อ้ำทีเดียวเลยเอาช้อนเข้าปากเลย
อ้ำเลย
กลืนลงไปเลย
อ้ำเลย
เดี๋ยวตีละ
โตหน่อยจังได๋เนาะเสียงเสียไปเก็บบักอันนั้นเด้
เอาเลยนับ1 ถึง 3
บักไฟนั่น
ครับ
บักไฟแล้วก็
วิธีที่จะไม่กินน้ำของมันทำไงอ่ะ
โตหน่อยน่ะ
น้ำตรงไหนลูก
เนี่ย
ก็ใช้มือโอ้ย
มันไม่เป็นไรมันไม่ใช่น้ำ
ใช้มันไม่เป็นไร มันไม่เป็นไร
อ่ำเลยคือจังกินข้าวนี่ล่ะลูก
มันน้ำของน้ำที่หนูแตะนั่นแหละเอา
ให้ตัวบ่มีหยงตัว
นับ1 ถึง 3เร็ว
ให้ลง
ให้เฮานี่โอ้ได้แห้งอีหลี
เอา 1
กะว่าเก็บหิวข้าว
รีบกินเสร็จแล้วมาหาแม่
บอกแม่ลูกตั้งตรงตา
2 เอากินเสร็จแล้วพ่อกอดแล้วกินเสร็จแล้วพ่อกอด
อ่ำเลยอ่ำเลย
กินเสร็จแล้วพ่อกอดแล้ว
มาแล้วกิน
กินเสร็จแล้วพ่อให้กอด
ผักลิ้นปีกินเป็นบ่บุ
โอ้ยตักมันตำก็มาสั่งนี่ปะ
เอาเร็ว
อุ้ยอัน
นับ1 ถึง 3 เร็ว 1
หญ้าเขาเจ้าก็ทางเขางามเนาะแม่เนาะเป็นตะมีงัวเนาะ
เอามาเลี้ยงไม่ใช่ละเต
1
คือกินยาขมเนาะค่ะเนาะ เฮ้ยตนแม่กันยังว่า กินมังคุดก็กินยาขม
บางแว่กินหยังน่ะ
นั่นเช็ดกางเกงอีก
กินหยังแม่
นี่ล่ะ
เอาเร็ว 1
อ้ำเลยเร็วๆเข้า
โอ้ยเพิ่นว่า
เร็ว
บ่ได้หรอ มันก็
2
ๆคำสุดท้ายอ้ำเลยครับ
แขน มันก็เสียของ
เร็วๆแม่เชียร์เร็วๆกันเกาสู้ๆเร็วๆกันเกาสู้
แล้วก็ต้องวางแผนไปทางอัน
3
มันถึงคันได้ทุบ
ๆคนเก่ง
ของ บ้านมันก็สิแคบมันก็สิแคบลง เพราะว่าเขาขึ้นแผงขึ้นประตูแล้วนะ
เออ
เอาให้หมด
อย่าเอาน้ำลงไปแล้ว
อย่าเพิ่งเอา
กลืน
กินให้หมดเลย
น้ำลง
กินหมดไม่ต้องใส่น้ำ
ว่าเขาก็บ่ได้
อย่าให้หลุดออกมานะ
ตอนแรก
คำสุดท้ายแล้วถ้าหลุดมาปุ๊บนี่คือ10ลูกเริ่มต้นเลยนะ
เบิ่งมันบ่ทันได้กันมันก็เบิ่งกว้
มันกันแล้วมันก็เบิ่ง
เบิ่งกำลังใจเพิ่นครับโอ้ยคักหลาย
กันมันก็แคบมันธรรมดา อันบางในห้องแม่น่ะก็จ้าอยู่
คำสั่งของพ่อคือเด็ดขาดนะครับ
นี่แหละซ้ำนี่แหละแม่ร้านเสริมสวยมัน
นั่นล่ะมันก็จอบ
ก็เดินไปเอาทิชชู่มา
สิแคบ
แม่ก็บ่ทันได้ว่างหยัง
เช็ดน้ำตาล
แม่นบ่แม่
อันนี้แม่นบ่ล่ะ
ทิชชู่อยู่ชั้น
มันสิแคบแม่นบ่
เอาไปเช็ดน้ำตาออกเช็ดน้ำมูกออก
แคบดี
แล้วมาหาพ่อ
มัน3 เมตร3 เมตรบ่แม่นมื้อนี้
เออ3 เมตรมันก็แคบให้เสริมสวย
น่ะเอาเช็ดเสื้ออีกแหละ
3.5 คูณ 3.5 เพิ่นเซ็นร้านเสริมสวยเมื่อวาน
เสื้อไม่ได้เอามาเปลี่ยนนะจะบอกให้
เร็วๆไป
กว้างอยู่ คัน
เกินให้หมดแล้วไปเช็ด
คัน 4 เมตรอ่ะ
บ่หมายถึงว่ามันสิมีเตียงสระผม
แล้วมาหาพ่อมาให้พ่อกอด
มีโซฟามี
ลืมไปเอา
แม่นอยู่
มีตู้
ทิชชู่
มีเก้าอี้อัน
โชว์
บนคนนั่งกันเป็น
ทิชชู่อยู่หลังตู้เย็นน่ะ
ตัดผมแล้วก็มีแผงกระจกมีเคาน์เตอร์แม่
เลยตู้เย็นไปพอแล้วพอแล้ว
มีเคาน์เตอร์แคบ
มันแคบเลยแม่ แคบแห้งเลย
อย่าง
โอเคถือว่าสำเร็จครับ
สร้างมันก็เว้าแบบหัวหลอกมันว่าอหย่าง
มังคุดหนึ่งลูกวันนี้เดี๋ยววันหน้ามากินทุเรียน
ผู้ใดอ้วนๆค่ะมานั่งถ่าเกินสองคนไล่ไปนั่งข้างนอกเพิ่นน่ะว่า
กันเกาเห็นไหมกันเกาเอาเสื้อเช็ด
เออ
พุ่นไปนั่งกันทางรถพุ่นเพิ่นว่า
นะยังอยู่มันก็ตอมเอาพอแล้ว
เดี๋ยววันเกิดหนูมากินทุเรียน
บ้านนี้อัน
เว้าเป็นบ้า
เอาเร็วมา
แฟนนี่ไผเป็นผู้อันนี้
ไปเช็
เอาทิชชู่มา
ให้เพิ่น
ด
ให้แฟน
น้ำตาออกแล้วก็มาหาพ่อ
ตามใจสั่ง
พ่อกอดเร็วมาให้พ่อกอดเร็ว
มันก็เป็นความผิดของเฮานำ
มารับกำลังใจจากพ่อก่อนเร็ว
ว่าสิเอาเท่าใด
หนึ่ง
อันนี้
มันสิอยู่กำแพงเฮ็ดหยังมันอยู่แค่
ไอ้หน่อยจุดหนึ่งไอ้เครือจุดหนึ่ง
ว้าย
ไอ้
เอ้ากูบอก
คนเก่งของพ่อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พ่อเพิ่นก็อยู่ในกลุ่มผลไม้
ที่ว่า
คนเก่งลูกคนเก่ง
อ๋อ
เห็นไหมหนูก็ทำได้ลูกหนูก็ทำได้ไม่เห็นเป็นไรเลย
แต่กลุ่มอินทรีย์นี่ปีนี้เพิ่นสิให้ถังอีกใบ
มันไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินแล้วมันก็ไม่เป็นไรเห็นไหม
กูบ่อยากเอาคันบ่เอาจะเอา
เอาอยู่ก็ได้โซลาร์เซลล์
ถ้ามันเป็นอะไรพ่อกับแม่เป็นตั้งนานแล้วลูก
แค่ง่ายหวาน
นั่นเดี๋ยวนี้
พ่ออยากให้ลูกได้
อยู่บ้าน
โซลาร์เซลล์มันบ่ทันได้
กิน ของดีๆอ่ะ
อันนี้จังค่อย
มันจักบาท
พ่ออยากให้ลูกได้กินของดีๆโอเคไหม
เบิดบ่หลายดอก4-5 หมื่นก็
โอ้
มัน
ไหน
แคบจังไดมันมีห้องพัก
ไหนมาบอกพ่อสิว่าอร่อยไหม
ประตูทางเข้ามันเป็นสองห้อง
มา ไหนเดี๋ยว
โอ้ยคันโซลาร์เซลล์
อร่อยไหมลูก
เบิดเท่านั้นแหละ
ว้าย
โอ๊ตแม่นนะ
ไม่อร่อยได้ไงอ่ะ ไม่ตายใช่ไหมกินมังคุดไม่ตายใช่ไหมลูก ไม่ตายตายไหม ตายไหมครับ ตายไหม เอาตอบไปตายหรือไม่ตาย
หัวมันเสียงไง
ไม่ตาย ไปหาแม่ไปไปก่อนแม่ไปก่อนแม่
บ่ได้ง่ายเลยมัน
อยากกินอยากกิน
บ่
บ่ยาก
มันมากินผลไม้เนี่ย
ข้าวหอมบ่เอามากินด้วยกัน
เออ บ่
โอ้ยหมา
ย่างไรก็กินเงาะ
เฝ้า
บอกมังคุดกินอยู่ตัว
อืม
กินเลย
ผลไม้
บ่
โอ้ย
ทุเรียนก็บ่กิน
บ่กิน
โอ้ย
ทุเรียนมันบ่กินเลยมันไก่มันบ่อันนั้นได้ทุเรียน
ทุเรียนเนี่ยแห้งกินไกล
โอ้ย ทำไมมึง
มีสวนทุเรียนบ่กินทุเรียน
ทุเรียนไก่มันบ่ได้ ก็ของ
เอาละสบายใจได้เว้ยอีเขาอีเหม็นบ่แม่นคู่แข่งแล้วเว้ยเฮา
น้ำตา